สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ปัจจุบันถนนหนทางพัฒนาไปมาก กว้างขวางซับซ้อน มีหลายช่องทางหลายระดับ ผู้ขับขี่จึงควรมีความเข้าใจในกฎหมาย ซึ่งบัญญัติไว้เพื่อความปลอดภัยให้ชัดเจน และตามให้ทันความเปลี่ยนแปลงด้วย ในเรื่องการแซงนั้น ทุกวันนี้ทางหลวงแต่ละฝั่งมีหลายช่องทางเดินรถอยู่แล้ว จึงสามารถแซงซ้ายได้ หากรถที่อยู่ในเลนด้านขวาวิ่งช้า หรือไม่คล่องตัวด้วยเหตุใดก็ตาม แต่การจะแซงต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างเหมาะสม ให้สัมพันธ์กับความเร็วสำหรับรถในเลนขวาก็ต้องขับให้เร็วกว่ารถที่อยู่ในเลนซ้าย หากจะขับช้าก็ควรหลบเข้าซ้าย การห้ามแซงซ้ายนั้น เฉพาะถนนที่แต่ละฝั่งมีเลนเดียว วิ่งสวนกัน เพราะเท่ากับเบียดรถทางด้านขวาออกไป เสี่ยงที่จะชนกับรถที่วิ่งสวนมา เว้นแต่รถคันหน้าวิ่งชิดขวาแล้วให้สัญญาณเลี้ยวขวาครับ และที่สำคัญการแซงบนสะพาน ทางลาดชัน ทางเบี่ยงทางโค้ง ห้ามทำนะครับ ทั้งผิดกฎหมายและไม่ปลอดภัยไร้มารยาท สวัสดีครับ